สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พวกเราคณะผู้วิจัยจากโรงเรียนศึกษาวันนี้จะมานำเสนอผลงานวิจัยในหัวข้อเรื่อง
การศึกษาความสัมพันธ์ของคุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมีบางประการกับความหลากหลายของแพลงก์ตอนพืชบริเวณห้วยไผ่กุดหินอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
คณะผู้วิจัยประกอบด้วยเด็กชายพิชานนท์ เบี้ยกระโทก เด็กชายนฤชชัย อักษรเจริญ เด็กชายปัญญพงษ์ ไตรสรณศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 คุณครูที่ปรึกษางานวิจัย นายอภิวัฒน์ ศรีกันหา และนายบัญชา เมาทุ่ง
ที่มาและความสำคัญ น้ำเป็นทรัพยากรสำคัญที่ส่งผลต่อระบบนิเวศ โดยเฉพาะแพลงก์ตอน ซึ่งเป็นดัชนีบ่งชี้คุณภาพน้ำที่มีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหาร ห้วยไผ่กุดหินอาจได้รับผลกระทบจากกิจกรรมของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมหรือน้ำเสียจากชุมชน ดังนั้นการศึกษาและการติดตามคุณภาพน้ำจึงมีความจำเป็นเพื่อใช้เป็นข้อมูลสนับสนุนการวางแผนจัดการทรัพยากรน้ำ รวมถึงการอนุรักษ์ระบบนิเวศทางน้ำ และการเฝ้าระวังผลกระทบจากกิจกรรม
คำถามวิจัย คุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมีบางประการ มีความสัมพันธ์กับความหลากหลายของแพลงก์ตอนบริเวณห้วยไผ่กุดหิน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นอย่างไร
วัตถุประสงค์งานวิจัย 1. เพื่อศึกษาคุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมีบางประการบริเวณห้วยไผ่กุดหินอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น 2. เพื่อศึกษาความสัมพันธ์คุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมีบางประการกับความหลากหลายของแพลงก์ตอนพืช
ขอบเขตของการวิจัย 1. พื้นที่ศึกษา ห้วยไผ่กุดหิน อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น 2. ปัจจัยเกี่ยวข้องที่ต้องศึกษาตรวจวัด คุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมี ได้แก่ อุณหภูมิ ความโปร่งใส DO pH TDS และ EC ความหลากหลายของแพลงก์ตอนพืช 3. ช่วงเวลาในการทำงานวิจัย เดือนพฤศจิกายน พศ 2567 ถึงเดือนมกราคม พศ 2568 วิธีดำเนินงานวิจัย 1. กำหนดจุดศึกษา จุดเก็บตัวอย่างสองฝั่งของลำห้วย ฝั่งเกษตรกรรม A1 ถึง A10 ฝั่งชุมชน B1 ถึง B10 2. ตรวจวัดคุณภาพของน้ำทั้งทางกายภาพและเคมี ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ถึงเดือนมกราคม พศ 2568 ในช่วงฤดูหนาว สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ตามวิธีการของ GLOBE Protocol 1. วัดค่าความโปร่งใสของน้ำ 2. วัดค่า DO 3. รายงานข้อมูล GLOBE Data Entry ผ่านแอป Globe Observer 3. การเก็บตัวอย่างและศึกษาแพลงก์ตอนพืช ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พศ 2567 ถึงเดือนมกราคม พศ 2568 ในช่วงฤดูหนาว สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง 1. เก็บตัวอย่างน้ำจุดศึกษาละ 1 ลิตร จำนวน 3 ซ้ำ แล้วสุ่มเก็บน้ำซ้ำละ 100 มิลลิลิตร 2. จากนั้นใช้หลอดหยดสุ่มดูจำนวน 3 หยดต่อสไลด์ ทั้งหมด 3 สไลด์ 3. นำตัวอย่างแพลงก์ตอนพืชมาวินิจฉัยชนิด
ผลการวิจัยคุณภาพน้ำทางกายภาพบางประการ น้ำอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 26.71 องศาเซลเซียส ซึ่งอยู่ในช่วง 25.4 ถึง 28.18 องศาเซลเซียส ความโปร่งใสของน้ำมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 47.41 เซนติเมตร ซึ่งอยู่ในช่วง 44 ถึง 52.4 เซนติเมตร คุณภาพน้ำทางเคมีบางประการ ของแข็งละลายทั้งหมดเฉลี่ย 234.49 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งอยู่ในช่วง 219.5 ถึง 253.5 มิลลิกรัมต่อลิตร การนำไฟฟ้าเฉลี่ยอยู่ที่ 489 ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ซึ่งอยู่ในช่วง 451 ถึง 555 ไมโครซีเมนส์ต่อเซนติเมตร ออกซิเจนละลายในน้ำเฉลี่ย 5.81 มิลลิกรัมต่อลิตร ซึ่งอยู่ในช่วง 5.38 ถึง 6.21 มิลลิกรัมต่อลิตร ความเป็นกรดเป็นด่างเฉลี่ยอยู่ที่ 7.01 ซึ่งอยู่ในช่วง 6.74 ถึง 7.37 ผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำตารางที่ 1 ผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำแหล่งน้ำประเภทที่ 3 ตามมาตรฐานคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำผิวดิน พบว่าคุณภาพของน้ำทางกายภาพและทางเคมีบางประการในห้วยไผ่กุดหินในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2567 ถึงมกราคม 2568 เป็นไปตามมาตรฐาน
3. ความหลากหลายของแพลงก์ตอนที่สำรวจพบ ภาพที่ 6 แสดงแพลงก์ตอนแต่ละชนิดที่สำรวจพบในแต่ละจุดศึกษา ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ที่กำลังขยาย 400 เท่า ตารางที่ 2 แสดงจุดศึกษาและจำนวนชนิดของแพลงก์ตอนพืชที่พบในเดือนต่างๆ จากตารางที่ 2 ที่จุด A มีความหลากหลายของแพลงก์ตอนมากกว่าที่จุด B ที่จุด A สูงสุดอยู่ที่ 5 ชนิด และจุด B อยู่ที่ 2 ชนิด โดยเฉพาะจุด A5 และ A9 และจุด A10 ความหลากหลายของแพลงก์ตอนมากที่สุดครับ สรุปผลการศึกษา จากผลการวิเคราะห์คุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมีบางประการบริเวณห้วยไผ่กุดหินพบว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพน้ำแหล่งน้ำผิวดินประเภทที่ 3 ซึ่งกล่าวได้ว่าแหล่งน้ำห้วยไผ่กุดหินมีอุณหภูมิอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในน้ำมีสภาพเป็นกลางถึงเบสเล็กน้อย ซึ่งเหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของแพลงก์ตอนและสิ่งมีชีวิตในน้ำมีปริมาณของแข็งละลายอยู่ในระดับน้ำที่เหมาะสม มีออกซิเจนเพียงพอสำหรับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในน้ำมีปริมาณสารละลายอยู่ในระดับที่เหมาะสม รวมถึงมีความโปร่งใสของน้ำอยู่ในระดับที่ดี แสดงให้เห็นว่าคุณภาพน้ำในห้วยไผ่กุดหินอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน และเหมาะสำหรับการดำรงชีวิตของแพลงก์ตอนและสิ่งมีชีวิตในน้ำอื่นๆ เมื่อพิจารณาถึงความหลากหลายของแพลงก์ตอนพืชที่พบเห็นว่าแพลงก์ตอนพืชทั้งหมด 5 ชนิดแพลงก์ตอนพืชชนิด A และ C พบการกระจายตัวสูงสุดทั้งสองฝั่งการศึกษาและพบการกระจายตัวร้อยละ 95 และ 90 ของจุดศึกษาทั้งหมดตามลำดับแพลงก์ตอนพืชชนิด B D และ E พบการกระจายตัวเฉพาะจุดฝั่งจุดศึกษา A ซึ่งเป็นฝั่งเกษตรกรรมเท่านั้น ซึ่งสอดคล้องกับงานวิจัยของธีรพงษ์วงศ์สุวรรณและคณะ 2565 ที่พบว่าคุณภาพน้ำที่เหมาะสมโดยเฉพาะค่า DO และ pH ส่งผลต่อการเพิ่มขึ้นของแพลงก์ตอนพืชครับ
อภิปรายผลการศึกษา คุณภาพน้ำทางกายภาพและทางเคมีที่วัดได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตในน้ำ ค่า DO และ pH ที่เหมาะสมสะท้อนถึงคุณภาพน้ำที่ดี ซึ่งจะส่งผลต่อการพบความหลากหลายและการกระจายตัวที่แตกต่างกันของแพลงก์ตอนพืชในแต่ละจุดการศึกษา ผลการศึกษาสนับสนุนสมมติฐานที่ว่าคุณภาพน้ำที่เหมาะสมจะส่งผลต่อความหลากหลายของแพลงก์ตอนพืชเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะในบริเวณที่มีคุณภาพน้ำอยู่ในเกณฑ์ประโยชน์ที่ได้รับผลการศึกษาสามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับการวางแผนและจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืน ตลอดจนส่งเสริมการอนุรักษ์ระบบนิเวศทางน้ำและความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ศึกษาและพื้นที่อื่นๆที่มีลักษณะคล้ายคลึงกัน สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนหรือ SDGs โดยพัฒนาเป้าหมายที่ 6 และเป้าหมายที่ 14
ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนช่วยและผู้รับชมทุกท่านครับ ขอบคุณครับ